สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับเป็น All New Toyota Altis ไมล์หลักหมื่นครับรุ่น 1.6 ตัว G ปี 2019 สีบรอนซ์นะครับผมนะเป็นรถหน่วยงานนะครับที่ปลดระวางมานะครับประวัติศูนย์ตรวจเช็คตรวจสอบได้ครับไมล์แท้แน่นอนคันนี้เนี่ยไมล์80,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทครับใครที่กำลังมองหา All New Toyota Altis โฉมหน้าใหม่นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีไมล์หลักหมื่นเข้ามาประมาณ 5 คันนะครับเริ่มตั้งแต่ 40,000 กว่าโลถึง 80,000 โลเลยนะครับตั้งขายอยู่ในราคาเดียวกันครับ 499,000 บาท แล้วก็ตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยทุกคันครับบอดี้เดิมทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักหรือความจมน้ำน็อตไม่มีแกะสักจุดครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดโฉมหน้าใหม่ minor change กระจังหน้าโครเมียมนะฮะแล้วก็จะมีสีดำนะครับสีดำเงานะครับตกแต่งคันนี้ได้ป้ายทะเบียน 9กไก่ชชิง 1621 กรุงเทพมหานครครับได้ป้ายดีใช้งานเลยนะฮะส่วนไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ครับภายในตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ LED 2 เม็ดนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโครมเดียวกันเลยนะครับคันนี้เนี่ยก็มีรอยมาหน่อยนะครับในเรื่องของตัวกันชนด้านล่างอย่างนี้ก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมนะแต่ว่าดูได้เลยครับบอดี้โดยรวมคือเดิมทั้งหมดอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสภาพสดๆเดิมๆเลยนะฮะ ฟิล์มนะครับมีมาให้เรียบร้อยภาษีคันนี้จะหมดวันที่26 กันยายนนะครับ 2568 นะครับแล้วก็ตาปั๊มโตโยต้าที่กระจกทุกบานนะครับเป็นกระจกเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 16 ครับคันนี้รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับปี 2023 ปลายปีสัปดาห์ที่ 20สัปดาห์ที่ 45 นะครับรหัส 205 นะครับทับ 55R16 ครับนะตัวยางก็ดอกแน่นๆแบบนี้เลยครับนะครับโครงสร้างนะครับเดิมทั้งหมดซุ้มล้อเดิมโช้คเดิมนะครับก็เป็นของเดิมที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับส่วนตัวกระจกมองข้างเนี่ยปรับและพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สภายในจะเป็นสี two-tone ครับสีดำตัดกับสีเบจได้เบาะหนังนะสภาพสมบูรณ์นะครับน็อตประตูเสาบีเดิมครับไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยขันครับ เพจเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ผลิตปี 19.19 ตรงปีนะครับเม็ดอาร์ตนะครับกระดูกงูเดิมทุกเม็ดเลย สวยๆกลมๆมนๆแบบนี้ นะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0894807362 นะครับผมไอทออโต้นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะหรือพี่ท่านไหนเนี่ยอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้านะฮะด้านหลังครับหน้าตาหล่อเหลาไฟท้ายโฉมใหม่ต้องบอกว่าสวยมากนะครับเป็น LED ทั้งสองฝั่งนะเป็น LED ทั้งสองฝั่งนะครับกันชนด้านล่างเนี่ยก็จะมีรอยมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บงานให้ คิ้วฝากระโปรงท้ายตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะครับ เส้นยาวตั้งแต่ซ้ายถึงขวาเลย ไฟทับทิมอยู่ด้านล่างนะครับผมไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านหลังครับ เป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็ ห้องเก็บของรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่า กว้างและก็ลึกด้วย นะครับ กว้างและก็ลึกด้วย อันนี้เนี่ยน้องเขาเอาตัว ถาดไม้นะครับ ไปทำความสะอาดนะครับ บล็อกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครับ ต้องบอกว่าโฉมนี้เนี่ยเขาทำมาดีนะ ตัวบล็อกเครื่องมือแม่แรงเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีตัวล็อกมาให้อย่างดีนะครับ เป็นจุดเก็บแบบว่า เป็นเขาเรียกเป็นจุดเก็บแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ผมเนี่ยแล้วก็ตัวเครื่องแม่แรงเนาะยางอะไหล่นะครับ ผมตัวนี้ โครงสร้างหลักๆรอยซีล สีขาวไข่แบบนี้นะครับ ผมนี่แล้วดูรอยซีลด้านใน พอเอาไม้ออกไปเนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยเห็นไหมนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยเจาะตัวทงตัวถังด้านหลังนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ที่สำคัญรถคันนี้นะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้ทั้งหมด นะฮะฝาทงฝาท้ายเดิมเนี่ยรอยซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับซ้ายขวาสวยๆ ผมได้รถนี้มาทั้งหมด 5 คันนะพี่นะครับ ถ้าสนใจรีบติดต่อมาได้เลย เบอร์ 0894807362 นะครับ อยากมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ บริษัทธออโต้นะครับ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลย จนถึง 6 โมงเย็นนะจริงๆ 6 โมงเย็นนี่ก็ยังไม่ปิดนะเพราะว่าผมเนี่ยไลฟ์สดกันทุกวันนะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะก็แวะเวียนเข้ามาดูรถกันได้เลยนะครับ น็อตประตูฝั่งคนขับกันบ้างครับเสาบีอันนี้พาดูโครงสร้างหลักๆ body หลักๆเลยนะ เดิมทั้งหมดนะครับแผงประตูจะเป็น two-tone นะครับสีดำตัดกับสีเบจที่พักแขนเนี่ยจะมีเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ กระจกมีระบบ central lock นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับแอร์แบ็กทั้งหมด 7 จุดนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกุญแจ รีโมทนะครับ smart keyless นะก็แสดงว่าเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยทีเดียวติดแบบนี้เลย นะฮะหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นประมาณนี้นะคันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ 83,838 โลนะครับคันนี้คือไมล์เยอะที่สุดที่ล็อตที่ผมได้มานะครับคันนี้ไมล์เยอะที่สุดของล็อตที่ผมได้มานะครับขายอยู่ในราคาเดียวกันครับ 499,000 บาทใครไวใครได้นะรถ body สวยทั้งหมดคอนโซลจะเป็นสีดำตัดสีเบจครับเป็นคอนโซลแบบใหม่แล้วนะครับดูไฮเทคดูเขาเรียกว่าดูอวกาศขึ้นนะครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นแบบแนวตั้งอันนี้จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD เดิมจากโรงงานนะครับแอร์เป็นออโต้ครับนะครับแล้วก็เกียร์เป็นออโต้นะครับมีการลื่นไถลให้เรียบร้อย ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง นะสีดำสีเบจนะตัดกับสีน้ำตาลนะ เบาะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลดำๆหน่อย น้ำตาลโทนดำหน่อยนะครับแต่ภาพสวยเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ รอยการใช้งานน้อยเนาะสะอาดสะอ้านหลังคาเดิมฝ้าเดิม โครงสร้างบอดี้เดิมหมดครับเบาะด้านหลังกว้างๆคันนี้ได้พรมแล้วนะ เป็นพรม 3D กันน้ำอย่างดีนะครับผมนี่เบาะด้านหลังสภาพสวย แอร์ตู้หลังมีให้นะครับสำหรับ Altis 1.6G โฉมใหม่ นี่หลังโครงหลังคาครับเม็ดอาร์ตเดิมทุกเม็ดนะครับ ทั้ง 4 มุมประตูผมบอกเลยว่าเดิมหมด คันนี้สวยครับบอดี้สมบูรณ์นะครับบอดี้เนี่ย100%นะครับแวะเวียนเข้ามาดูมา test drive กันได้ ช่วงลงช่วงล่างแน่นๆเนาะนะครับรถไมล์น้อยเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับโอ้โหต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์นี้เงียบกริบเลยนะครับเครื่องยนต์นี้เงียบกริบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ ต้องบอกไว้ก่อนเครื่องเดิมๆเลยนะฮะนี่ก็สตาร์ทอยู่ด้วยนะครับ นิ่งมากเงียบมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ 1.6 ลิตร 1,600 ซีซีประหยัดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 17-18 โลลิตรได้เลยนะ เครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยครับ แห้งๆ รอยมาร์ครอยแต้มสีนะครับ จากโรงงานเนี่ยคือชัดเจนเนาะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมครับ เครื่องแบบเงียบมากนะครับ สวยมากสมบูรณ์มาก สเปคป้ายแดงเลยนะ ผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ โครงสร้างเบ้าโช้คก็เดิมหมดน็อตเนิร์ดคานด้านในเม็ดอาร์ตนะครับ โครงสร้างเดิมฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้นี่รอยตรงรอยซีลนะครับ สติกเกอร์คำเตือน สติกเกอร์มอกนะ ครบถ้วนนะครับผมนะ บอกเลยว่ารถสวย มี 5 คันให้เลือกนะครับผมนะ ใครไวใครได้นะครับ นี่ดูคานแก้มซ้ายขวาน็อตนะครับ ไม่มีแกะดูคานหน้านะเดิมหมดเลยนะครับซ้ายขวาสมบูรณ์นะครับบอดี้100%ผมการันตี เลขไมล์แท้ผมการันตีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ All New Toyota Altis 1.6G นะครับ ปี 2019 นะครับ ติดต่อมาเลย 499,000 บาทเท่านั้น สนใจ 0894807362 ผมไอทออโต้ครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ